อมพุทโธนะโมนามา
อมพุทโธนะโมนามา
โอมพุทธาเหนือเกล้าเหนือเสียน
อมพุทธาเหนือเกล้าเหนือเสียง
ขอกราบเรียนผู้ฟัง ทุกท่าน
ขอกราบเรียนผู้ฟังทุกท่าน
ก่อนสิพานกับเรื่องของหลาน
ก่อนสิพานกับเทิงของหลาน
กาวัดการผาแดงนางไง
กาวัดการผาแดงนางไง
มี เมืองใหญ่ สื่อสาธิตา
มีเมืองไง สื่อสาสีตา
มีพญานางปองเป็นเจ้า
มีพญานางปองเป็นเจ้า
ผู้เป็นเงาแม่นพญาคอม
ผู้เป็นเงาเป็นพญาคอม
ได้เป็นจอมกษัตริย์ของราช
ได้เป็นจอมกษัตริย์ของราช
ผู้องอาจตัวเมือง
ผู้องอาจกว่าหมู่ทั้งหลาย
ได้เป็นนายปกครองทั่วไทย
ได้เป็นนายปกครองทั่วไทย
บ้านน้อยใหญ่ขึ้นกับพระองค์
บ้านน้อยใหญ่ ขึ้นกับพระองค์
วันนั้นทรงในทศราช
เพิ่น นั้นทรงในโคตรลา
มเหสีอาจคือนางจันทา
มเหสีอาจคือนางจันทา
ลูกกายา สวยงามกว่าหมู่
ลูกกายาสวยงามกว่าหมู่
เพิ่น นั้นอยู่ด้วยความสำราญ
เพิ่น นั้นอยู่ด้วยความสำราญ
บริวารหญิงชายนั่งเฝ้า
บริวารหญิงชายนั่งเฝ้า
บ่มีโศกมีเศร้าโศกา
บ่ มีโศกมีเศร้า โศกา
อยู่ดนมามีคันมีทอง
อยู่โดนมามีขันมีทอง
อยู่ในห้องจนได้10 เดือน
อยู่ในห้องจนได้10 เดือน
แม่พำเพียรรักษาท้องไว้
แม่ความเพียรรักษาทองไว้
เยอะยา
เยอะยา
โอ้นอ
โอ้ น้อง
แต่ว่าก่อนมันก็ยาวเยอะค่ะแต่ก็ได้เครื่องเดียว มันน้องก็ได้เครื่องเดียวเด้อค่ะ
แม่มีลูกลูกเพิ่นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นเลยถามว่าลูกเลยถามว่า อันใส่ผ้าจั่งซี้มีความหมายอิหยังบ่หรือว่าแต่งให้สวยงามซื่อซื่อ
ก็ อันนี้ก็คือเป็นฝ่ายมงคลเนาะค่ะเนาะคันสมมติว่าเฮามาเซิงมาหยังแล้วคันคนสู่ขวัญหรือว่าหยังสิเพิ่นก็จะตัดเอาไปผูกแขนเป็นสิริมงคลแหมค่ะ คล้ายๆฝ่ายผูกแขนคือเฮาสู่ขวัญคือหยังสายสิญจน์ของเขานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหมวกนี่ก็คือเป็นประเพณีของเพิ่นก็เซิงสมัยตะกี้ผู้ลางคนเพิ่นก็สิบ้านลางบ้านเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดแบบว่า เวลาบวชนาคหรือว่ามีงานมีหยังทุกๆอย่างค่ะแม่น แต่ว่าในบ้านเฮานี่เซิงเอาใส่ไว้เพราะว่าเวลาบุญเดือนหก เพิ่นจะไปเซิงแห่บั้งไฟแล้วไปผู้เฒ่าเพิ่นก็สิให้ไปเซิงกระโจมไปหยังนี่แหมค่ะ แต่ว่าโดยมากพวกยายๆก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้นั่นแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาแบบนี้ล่ะก็ได้มาเฮ็ดอยู่พอเซา ลางเที่ยก็เดือนหนึ่งสองเที่ยสามเที่ยค่ะ
แล้วประเพณีอิหยังที่